อัจฉริยะสมองเพชร ตอนที่38 ลูกกระพรวน ชัวอิน ภัตตาคารหงเทียนเกิดความกลาหลครั้งใหญ่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าแค่หายไปไม่กี่วัน ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ในห้อง ชายแก่คนหนึ่ง มองไปยังหัวหน้าอูที่นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ชายแก่ที่ว่า คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง และเป็นเจ้าของกิจการภัตตาคารหงเทียน ผู้เฒ่าหงหาว เรียนท่านผู้เฒ่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ หลานชายของท่านผู้เฒ่าช่างเฉินเดินมาที่ร้าน หัวหน้าอูไม่กล้าโกหกนายของเขาจึงรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ออกมาโดยไม่มีบิดเบือน รวมถึงเรื่องสับเปลี่ยนสุราสยบเทพกับสุราศิลาเขียว อูโฉ แกจะกล้าเกินไปแล้ว พอได้ยินเรื่องราวทั้งหมดผู้เฒ่าหงหาวถึงกับเปลี่ยนสีหน้าด้วยความโกรธเขายกเท้าขึ้นถีบไปที่ร่างของหัวหน้าอูอย่างแรง ร่างของอูโฉ กระเด็นออกไป ไม่นานเขาก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาแล้วกล่าวด้วยใบหน้าซีดขาว ท่านผู้เฒ่าโปรดไว้ชีวิตด้วย ถึงข้าจะทำผิดมหันต์แต่เจ้าคนนั้นก็น่าโมโห ถึงขนาดกล้ากล่าววาจาแบบนี้ต่อหน้าลูกค้ามากมาย ทำให้ภัตตาคารของเราต้องเสียหายหนัก ไม่ให้เกียรติท่านผู้เฒ่าเอาเสียเลย ความผิดของตนแท้ๆกลับปัดให้คนอื่น ผู้เฒ่าหงหาวตวาดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คือว่าข้า หัวหน้าอู่ตัวสั่นอย่างแรง เรื่องเปลี่ยนวัตถุดิบของรายการอาหาร เพื่อให้ได้มาซึ่งกำไรที่สูงกว่าเดิม เรื่องทั้งหมดเป็นการกระทำลับๆของเขาเพียงผู้เดียว แต่กลับถูกชายหนุ่มคนหนึ่งมาเปิดเผยความลับนี้ต่อหน้าสาธารณชนได้ ความโกรธแค้นของอูโฉที่มีต่อจางเฉียน มากมาย เหลือคณานับ ข้าให้เวลา5 วัน จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย จะต้องลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภัตตาคารให้เหลือน้อยที่สุด แล้วข้าจะไม่เอาผิด ไม่อย่างนั้นก็อย่าหวังว่าแกจะรอดชีวิต ผู้เฒ่าหงหาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อีกอย่าง เจ้าหนุ่มคนนั้นชื่ออะไร เป็นอาจารย์คนไหนของโรงเรียน ถ้าสังเกตเห็นความผิดปกติของอาหารแล้วมาบอกข้าลับๆ ข้ายัง อาจจะให้รางวัลกับมัน แต่มันกลับกล้ามาสร้างความวุ่นวายและทำลายชื่อเสียงของภัตตาคารหงเทียนแบบนี้ได้ อยากรู้เหลือเกินว่ามันเอาความกล้ามาจากไหน เสียงตวาดอันทรงพลังดังราชสีห์คำรามของผู้เฒ่าหงหาวดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้องทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกหวาดกลัวจับใจ แน่ละก็เขาเป็นถึงนักรบขั้นเจ็ดธงฉวนที่แข็งแกร่ง จึงไม่แปลกที่เมื่อก่อนเขาเคยคิดจะแย่งชิงตำแหน่งอธิการบดีของโรงเรียน นักรบระดับนี้ไม่ว่าใครก็ต้องไว้หน้า มันชื่อจางเฉียนครับ หัวหน้าโอรีบตอบ จางเฉียน คนที่สอบได้คะแนนต่ำที่สุดในการสอบประเมินผลอาจารย์น่ะเหรอ ผู้เฒ่าหงหาวถึงกับพูดอะไรไม่ออก ในประวัติอันยาวนานของโรงเรียนเหิงเทียนไม่เคยมีอาจารย์ได้0คะแนนจากการสอบประเมินผลมาก่อน ชื่อเสียงอันห่วยแตกของจางเฉียน แม้แต่ผู้เฒ่าหงหาวก็ยังเคยได้ยิน ใช่แล้ว เจ้านั่นแหละหัวหน้าอู่พยักหน้าเป็นแค่เศษสวะเล็กๆตัวหนึ่งยังกล้าขนาดเหยียบเข้ามาภัตตาคารหงเทียนเชียวเหรอ อย่างนั้นก็ได้เลย ผู้เฒ่า หงขาวกำหมัดแน่น สายตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น หากอีกฝ่ายเป็นอาจารย์ระดับสูงของโรงเรียนก็อาจทำให้เขารู้สึกลำบากใจเล็กน้อย แต่ เป็นอาจารย์ระดับปลายแถวแบบนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือแล้ว ทำไมมันถึงวุ่นวายแบบนี้ไปได้ จางเฉียนขมวดคิ้วทันทีเมื่อกลับถึงห้องพัก แค่กินข้าวมื้อเดียวก็เกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ ช่างมันเถอะ เลิกคิดถึงเรื่องนี้ แล้วคิดว่าจะบรรลุให้ถึงขั้นผีเชื่ออย่างไรดีกว่า พอคิดได้แล้วจางเฉียนก็สลัดเรื่องไร้สาระที่เกิดขึ้นออกไป จากสมองของเขาในทันที แม้เขามาจากโลกอีกใบ แต่ก็รู้ดีว่าทุกคนในโลกใบนี้จะให้ความเคารพและนับถือต่อผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น ขอเพียงแค่มีวรยุทธ์ที่สูงส่ง ก็จะไม่เกิดปัญหามากมายตามมา ตอนนี้จางเฉียนเป็นนักรบขั้น5ติ่งลี่ระดับสูงสุด ถ้าต้องการจะพัฒนาวรยุทธ์ให้สูงยิ่งขึ้น เขาจะต้องฝึกเคล็ดวิชาขั้น6ตำราขั้น6นั้นอาจารย์ทั่วไปของโรงเรียนไม่มีสิทธิ์อ่านนอกจากจะได้รับอนุญาตจากผู้อาวุโสประจำโรงเรียนแล้วจึงจะสามารถอ่านหรือคัดลอกเคล็ดวิชานั้นได้ ครั้งก่อนที่จางเฉียนสอบเทียบระดับนักรบเขาอยู่ในขั้น3เท่านั้นตอนนี้ถ้าจะไปขออนุญาตจากผู้อาวุโสประจำโรงเรียนเพื่อขอศึกษาเคล็ดวิชาขั้น6คงจะต้องถูกอาจารย์หลายคนทดสอบวรยุทธ์จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแน่ และถึงจะได้รับอนุญาตเมื่อคัดลอกเคล็ดวิชาเสร็จก็ฝึกไม่ได้อยู่ดี ที่ผ่านมาจากการฝึกเคล็ดวิชาทั้ง5ขั้นพบว่าเคล็ดวิชาต่างๆมีข้อบกพร่องอยู่เป็นจำนวนมากทำไมมีตำราอื่นๆมาฝึกควบคู่กันไปด้วยแล้ว ต่อให้ฝึกอีกกี่สิบปีก็จะไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้น สำหรับจางเฉียน เขามีเวลาเพียงน้อยนิด ดังนั้น จึงต้องหาตำราขั้นหกหลายๆเล่มมาฝึกพร้อมๆกัน แบบนี้ถึงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ได้ยินมาว่าอาณาจักรเทียนเฉียนมีแหล่งการค้าที่คึกคักอยู่แห่งหนึ่ง ในนั้นมีหนังสือขายอยู่เต็มไปหมด ถ้าสามารถซื้อตำราขั้นหกได้สักเล่มสองเล่ม ก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาอย่างมาก ทันทีที่จางเฉียนนึกถึงคำพูดเหล่านี้ ดวงตาของเขาก็ทอประกายออกมาทันที โรงเรียนหงเทียนตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงของอาณาจักรเทียนเฉียน ผู้คน พลุกพล่าน ตลาดซื้อขายก็คึกคักเป็นอย่างมาก แม้ว่าหนังสือจะมีขายอยู่ไม่มากนัก แต่ก็มีจำหน่ายอยู่หลายร้าน สำหรับจางเฉียน เขาไม่จำเป็นต้องซื้อ เพียงแค่พลิกหน้าหนังสือไปมา เขาก็สามารถ จำเนื้อหาทั้งหมดได้แล้ว การมีหอสมุดเทียบฟ้าในครอบครองทำให้เขารู้ว่าหนังสือจะดีหรือไม่นั้น ไม่สำคัญ ขอเพียงมีจำนวนที่มากพอ เขาก็สามารถหาวิธีจัดการกับข้อบกพร่องต่างๆได้โดยง่าย และมัน จะทำให้วรยุทธ์ของเขาพัฒนาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ ยังไม่ดึกมาก รีบออกไปหาหนังสืออ่านดู น่าจะหาได้สักเล่มสองเล่ม พอคิดได้แบบนั้น จางเฉียนก็รีบลุกขึ้นทันทีโดยไม่ลังเล เวลานี้ดวงอาทิตย์เพิ่งจะลับขอบฟ้าไปได้ไม่นาน เป็นช่วงเวลาที่ตลาดกลางคืนเพิ่งจะเริ่มต้น ถึงอย่างไร ก็ไม่มีอะไรต้องทำอยู่แล้ว งั้นก็ออกไปเดินเล่นดีกว่า ลองไปแหล่งค้าขายของที่นี่ดู เพื่อจะได้อะไรดีๆกลับมา ห้างสรรพสินค้า เทียนหวีเป็น แหล่งการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเทียนเฉียน มีคนเคยพูดว่าขอเพียงมีเงิน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็หาซื้อได้ทั้งนั้น เมื่อก้าวเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเทียนหวี ดวงตาของจางเฉียนก็โตขึ้นทันทีที่เห็นสินค้าจำนวนมากมายวางขายอยู่บนชั้นต่างๆ โลกเดิม เขาเป็นเพียงวรรณรักษ์ธรรมดาคนหนึ่ง เงินเดือนต่ำ สวัสดิการน้อย สถานที่ที่มีความเจริญแบบนี้ เขาไม่เคยไปมาก่อน เพียงมองไปรอบๆครั้งเดียว เขาก็พบกับสินค้าที่ตนไม่รู้จักวางอยู่จำนวนมาก ในห้างสรรพสินค้า มีแผงขาย ของกลาดเกลื่อนทุกๆแผงวางขายสินค้าต่างๆนานา และมีเจ้าของ ร้านนั่งเฝ้าอยู่ อาวุธ ยา วัตถุดิบปรุงยา ชุดเกราะหนังสัตว์ กระดูกสัตว์ แม้แต่เครื่องมือสำหรับใช้ฝึกวรยุทธ์ทุกชนิด ก็สามารถหาซื้อได้ที่นี่ แต่หากมีสินค้าอยู่เป็นจำนวนมากขนาดนี้ แน่นอน เรื่องคุณภาพสินค้าก็ต้องพิสูจน์กันเป็นชิ้นๆ ใครที่ตาดีได้ ตาร้ายเสีย ตัวเราพิสูจน์ไม่เป็น แต่หอสมุดเทียบฟ้าน่าจะพิสูจน์คุณภาพของสินค้าได้ ในขณะที่จางเฉียนกำลังคิดอยู่นั้น ก็พบว่าตนเดินมาถึงแผงขายของแผงหนึ่ง คุณชายท่านนี้ต้องการจะซื้ออะไรเหรอขอรับ เรามีสินค้าทุกชนิดวางขาย รับประกันว่าคุณจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน เจ้าของร้านรีบออกมาต้อนรับ ขอดูก่อน จางเฉียนตอบพร้อมกับหยิบสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่ง เป็นลูกกระพรวนที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ลูกกระพรวนนี้เป็นสินค้าที่ช่างตีเหล็กทำขึ้นเป็นพิเศษ คุณภาพของมันดีเยี่ยม ข้าจะขายมันอยู่ที่ราคา50เหรียญ เป็นราคาที่ยุติธรรม เชื่อถือได้ หากคุณชายชอบ ข้าจะลดให้ เอาเป็นว่า20เหรียญก็พอ เจ้าของร้านกล่าว จางเฉียนไม่ตอบ เขาเอาปลายนิ้วลูบลูกกระพรวนในมือเบาๆ ทันใดนั้นเอง ประตูของหอสมุดเทียบฟ้าก็เปิดออก หนังสือเล่มหนึ่งตกลงมา ลูกกระพรวนชัวอิน สามารถสร้างเสียงอันไพเราะได้ ทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกหลงใหล มีผลกับนักรบขั้นหนึ่ง ทำขึ้นโดยนายช่างของโรงตีอาวุธชิงหวิน วัตถุดิบที่ใช้คือแร่เหล็กดำ ข้อเสียที่หนึ่งจะเกิดเสียงช้า ดังนั้นการนำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกหลงใหล จะต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งก้านธูป จึงไม่มีผลใดๆ ระหว่างที่ต่อสู้ ข้อเสียข้อที่สอง เสียงของลูกกระพรวนจะส่งผลต่อทุกคนที่ได้ยิน รวมถึงผู้ใช้เองด้วย วิเศษจริงๆ จางเฉียนยิ้ม ไม่ว่าอะไรที่เขาไม่รู้จัก เพียงแค่หยิบขึ้นมา ถือในมือ หอสมุดเทียบฟ้าก็จะส่งหนังสือที่มีคำอธิบายมาให้พร้อม หนังสือทั้งหมดไม่เพียงแต่จะให้คำอธิบายอย่างละเอียด ยังจำแนกข้อเสียต่างๆของสินค้าชิ้นนั้นไว้อย่างชัดเจน พอมองครั้งเดียวก็รู้ถึงคุณภาพของสินค้าแล้ว สินค้าชิ้นนี้ เพียงมองครั้งเดียวก็รู้ถึงคุณภาพสินค้า เมื่อครูเจ้าของร้านบอกว่า50เหรียญ แต่คนที่ดูของไม่เป็นก็อาจจะซื้อทันที แต่พอเห็นข้อมูลจากหนังสือหอสมุดเทียบฟ้า จางเฉียนจึงรู้ทันทีว่าลูกกระพรวนนี้มีค่าไม่ถึง2เหรียญ ยังมาบอกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบพิเศษที่ทำมาจากช่างตีอาวุธอีก ใครๆก็รู้ว่าโรงตีอาวุธชิงหวินเป็นสถานที่ที่ทำของลอกเลียนแบบเป็นหลัก ความสามารถของนายช่างที่นั่นจะห่วยแตกแค่ไหนคิดเอาเอง นักประดิษฐ์สินค้าจะถูกเรียกเหมารวมว่านายช่าง ช่างทั้งหมดจะแบ่งกันเป็น9ระดับ ระดับ1คือพวกที่มีความสามารถต่ำสุด ส่วนระดับ9มีความสามารถสูงสุด แล้วกระพรวนที่นายช่างระดับหนึ่งทำขึ้น จะมีค่าได้อย่างไร มีหอสมุดเทียบฟ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะถูกหลอกให้ซื้อของปลอมแล้ว จางเฉินอมยิ้มเล็กๆ โลกใบนี้ก็เหมือนกับโลกในอดีตของเขา มีทั้งของแท้และของปลอมบางปะปนอยู่ ถ้าอาศัยความสามารถของตนเอง อย่าว่าแต่จะของแท้เลย ต่อให้เป็นของปลอมเขาก็ดูไม่ออก แต่ตอนนี้มีหอสมุดเทียบฟ้า แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว แต่ต้องสัมผัสกับสินค้าถึงจะสามารถรับรู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมได้ สินค้าทั้งห้างสรรพสินค้ามีจำนวนหลายล้านชิ้น แล้วเขาจะสัมผัสได้เสียทุกชิ้นได้อย่างไรกัน อีกอย่างแค่ยืนมองสินค้าเพียงชิ้นเดียวก็กลายเป็นที่สนใจของคนรอบข้างแล้ว ถ้าต้องสัมผัสสินค้าต่อไปเรื่อยๆ ไม่นานคงจะถูกหน่วยรักษาความปลอดภัยของห้างคิดว่าเป็นพวกโรคจิตแล้วไล่ออกไปอย่างแน่นอน